พ่อบอกว่าน้องยังเด็กน้องยังจิตใจอ่อนไหวน้องยังตกใจกลัวจริงๆเนี่ยอยากจะเข้าไปกราบขอโทษคุณตาคุณยายแต่น้องเนี่ยยังไม่กล้าแต่ที่มันแปลกคืออะไรรู้ป่ะกล้าไปนั่งฟอกตัวในรายการแถมยังบอกอีกว่าถ้าตาจอดเนี่ยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงๆนะยังไม่เห็นถึงความสลดเลยแล้วที่พูดแบบนี้ยังไม่เห็นถึงความอ่อนไหวยังรู้สึกว่าปากยังแจ๋วอยู่เลยอ่ะอยากรู้ว่าจะรู้สึกสลดกี่โมง
วันนี้เนี่ยเองออกมาร้องขอโอกาสอยากให้ทุกคนเนี่ยให้โอกาสเองแต่เองลองคิดดูวันที่ตากับยายเขาร้องไห้ขอความเมตตาจากเองเนี่ยแต่เองเนี่ยก็ไม่ให้เขาลองคิดกับกันคิดว่าทุกคนเนี่ยเขาสมควรจะให้โอกาสเองไหม
แล้วที่มันน่าตั้งคำถามคือตอนเลือกตั้งเนี่ยโอ้ยปรากฏตัวไหว้สวยพอเกิดเรื่องเนี่ยก็หายหัวไม่มีมาขอโทษตาไม่มีขอโทษยายมีแต่พ่อเนี่ยออกมารับหน้าแทนนี่แหละครับคนที่จะมาดูแลประชาชนยังต้องให้พ่อดูแลอยู่เลยอ่ะขนาดวันนี้ยังไม่มีอำนาจเนี่ยยังขนาดนี้ถ้ามีอำนาจเนี่ยจะขนาดไหนแล้วที่ทำมาทั้งหมดวันนี้มาล่มตรงไหนรู้ไหมมาล่มตรงที่ไปโวยนักข่าวนี่แหละโอ้โหจบเลย
พี่น้องใครหัวผมอ่ะหัวผมเย็บอยู่นะ
แล้วสิ่งที่มันพลาดที่สุดคืออะไรรู้ไหมวันนี้พ่อเนี่ยพยายามทำภาพดีๆให้ทั้งวันแต่สุดท้ายตัวเองมาโวยใส่นักข่าวไอ้หนุ่มตาเนี่ยซี่โครงหัก6ซี่เขายังไม่มาเรียกร้องแหกปากเหมือนเองเลยอ่ะทุกคนกดติดตามไหมครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับประเทศไทยนะครับเห็นว่าอยากจะมาหาญาติใช่ไหมผมจะอยู่ด้วยกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร